สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับตลับเมตรกันนะคะ Lady Engineer ตลับเมตรนะคะ เป็นเครื่องมือวัดพื้นฐานของช่างที่ใช้วัดระยะทางได้สะดวกรวดเร็ว จะเป็นลักษณะตลับที่เก็บสายวัดไว้ด้านในนะคะ ตัวนี้สายวัดจะเป็นเหล็กแล้วก็มีลักษณะโค้งเป็น curve นะคะ เหตุผลก็คือช่วยเพิ่มความแข็งแรงให้ตัวเทปวัดเนี่ยสามารถยืดออกไปได้ระยะทางที่มากแล้วก็ไม่หักงอนะคะ ปลายของสายวัดจะเป็นลักษณะตะขอเกี่ยวแบบนี้ ซึ่งปลายของตะขอจะสามารถขยับได้ คือออกแบบมาสำหรับการวัดแบบชนขอบเพื่อให้ได้ค่าที่ถูกต้องนะคะ วัดปกติเกี่ยวดึงแล้วก็อ่านค่า แต่ถ้าเป็นกรณีที่วัดชิ้นงานแบบชนขอบนะคะ สมมติว่าเป็นแบบนี้ วัดชนขอบเราจะต้องดันตัวปลายตะขอเนี่ยให้ชิดแล้วก็ชนแล้วก็อ่านค่าค่ะ เป็นการทดระยะเพื่อให้ได้ค่าการอ่านที่ถูกต้องค่ะ แล้วก็ที่ปลายของตะขอเกี่ยวนะคะ จะสังเกตว่าทุกอันเนี่ยจะมีรู ซึ่งเขาออกแบบมาไว้ใช้เกี่ยวกับตัวตะปูนะคะ จะเป็นลักษณะงานไม้อะไรอย่างเงี้ย การที่มีตะขอมีรูทำให้เป็นการล็อก แล้วก็ดึงแล้วก็อ่านค่า ช่วยให้ช่างทำงานได้ง่ายขึ้นนะคะ เทปก็จะไม่หลุดแล้วก็ไม่ต้องใช้อีกคนหนึ่งมาช่วยจับปลายให้ค่ะ บนสายของเทปวัดนะคะ จะมีข้อมูลที่จำเป็นบอกค่ะ อย่างตัวนี้นะคะ จะมีบอกตรงนี้ว่าระยะการวัดของตลับเมตรนี้อยู่ที่ 7.5 เมตร หรือ 25 ฟุตนะคะ แถบด้านบน หน่วยการวัดเป็นนิ้วค่ะ จะมีตัวเลขบอกค่า นี่คือ 1 นิ้ว 2 นิ้ว 3 นิ้ว 4 นิ้ว ไล่ไปเรื่อยๆนะคะ จนถึงระยะ 12 นิ้ว หรือ 1 ฟุต จะทำตัวเลขเป็นสีแดงนะคะ แล้วก็สังเกตว่าจะมีสัญลักษณ์เป็นรูปสามเหลี่ยมเล็กๆ อยู่บนเลข 12 นะคะ ซึ่งสัญลักษณ์ตัวนี้จะมีอยู่ที่ทุกๆระยะ 12 นิ้วหรือ 1 ฟุตนะคะ 12 24 ตัวเลขก็จะเป็นสีแดงแล้วก็จะมีสามเหลี่ยม นอกจากสัญลักษณ์สามเหลี่ยมแล้วนะคะ ทุกระยะ 16 นิ้วค่ะ จะมีสัญลักษณ์เป็นรูปสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดแบบนี้ด้วยนะคะ ก็จะเป็น 16 แล้วก็ 32 ไล่ไปแบบนี้ค่ะ 48 64 ค่ะ ที่จะมีสัญลักษณ์สี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดค่ะ ก็จะเป็นตัวช่วยของช่างนะคะ ที่เอาไว้ใช้ในการมองแล้วก็กะระยะของงานได้ง่ายขึ้นค่ะ ต่อไปแถบด้านล่างนะคะ จะมีสัญลักษณ์ CM ก็คือหน่วยการวัดของค่าตัวเลขด้านล่างจะเป็นหน่วยเซนติเมตรนะคะ เป็นระยะ 1 เซนติเมตร 2 เซนติเมตร 3 เซนติเมตร ไล่ไปเรื่อยๆนะคะ ทุกระยะ 10 เซนติเมตร จะทำตัวเลขสีแดงแบบนี้ 20 30 40 50 60 70 80เดี๋ยวขอพักก่อน 90 แล้วก็ 1 เมตร หรือ 100 นะคะ 100 เซนติเมตร จะเป็นกรอบตัวเลขสีแดง แล้วก็มีมาร์กว่า 1 เมตรให้ด้วยนะคะ เช่นกันค่ะ ในส่วนของแถบด้านล่างเนี่ย ก็จะมีสัญลักษณ์พิเศษมาให้ คือ ทุกระยะ 40 เซนติเมตรนะคะ จะมีสัญลักษณ์สี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดเพิ่มมาค่ะ ตัวนี้ 40 แล้วก็อีกทีนึงก็คือ 80 120 แบบนี้ค่ะ ระยะตัวเลขตรงนี้มีความหมายนะคะ กรณีที่เรา วัดระยะจนสุดขอบ ชิดขอบของผนังห้องลักษณะนี้ เดี๋ยวทำให้ดู ประมาณนี้นะคะ ก็คือเราจะต้องนำค่าที่อ่านได้จาก เทปวัดตัวนี้ แล้วก็บวกค่าระยะของตัวตลับ ซึ่งตัวนี้อยู่ที่ 76 มิลลิเมตร ที่เราจะต้องบวกเพิ่มเข้าไปเพื่อที่จะได้ค่าการวัดของ ระยะนี้นั่นเองค่ะ
ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ